ที่หนูทำไป หนูทำไปเพราะหนู ขาดความยั้งคิด อยากขอโทษน้องที่เสียหาย ด้วยความจริงใจค่ะ
เป็นเรื่องร้อนระอุข้ามสัปดาห์สำหรับเรื่องราวของพิมพ์กรกนกนางแบบสาวที่เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากมีบุคคลปริศนาปล่อยคลิปลับส่วนตัวในโลกโซเชียลจนทำให้เกิดความเสียหายล่าสุดรู้ตัวคนปล่อยคลิปแล้วเรื่องนี้หลังจากเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบุคคลที่ต้องสงสัยโดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งภายในซอยเพชรเกษมเขตหนองแขมกรุงเทพซึ่งเป็นบ้านของฝ่ายชายเป็นนักแสดงซีรีส์วายและเป็นแฟนเก่าของพิมพ์กรกนกที่เข้าข่ายผู้ต้องสงสัยแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธและกล่าวยืนยันความบริสุทธิ์พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ยึดอุปกรณ์ที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดประกอบด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad และโทรศัพท์มือถือซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการส่งไฟล์ทั้งหมด เจ็ด ไฟล์ภาพไปอีกที่หนึ่งและกำลังพิสูจน์ว่าใครเป็นคนส่งไฟล์ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พอจะทราบแล้วและอยู่ในระหว่างการยืนยันตัวบุคคลล่าสุดกันจอมพลังพาผู้ก่อเหตุที่เข้ามาสารภาพว่าเป็นผู้ปล่อยคลิปด้วยเหตุผลส่วนตัวบอกว่าเบื้องต้นทางผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงโดยเป็นแฟนของฝ่ายชายเจ้าของคลิปเรื่องราวเริ่มต้นจากการที่นางสาวเอจับได้ว่าฝ่ายชายนอกใจเลยแอบดูโทรศัพท์และพบคลิปลับของหญิงสาวจำนวนหลายคนรวมไปถึงคลิปของตัวเองเลยส่งต่อเพื่อระบายกับกลุ่มเพื่อนส่วนคนที่นำคลิปไปเผยแพร่ต่อยังไม่แน่ใจและพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายส่วนฝ่ายชายตัดสินใจเลิกขาดแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงลองไปฟังกันครับ
ส่วนนี้หนูได้มาเองค่ะจากโทรศัพท์ของแฟนเก่า เพราะว่าเอ่อ หนูมีปัญหากัน ในเรื่องของ ผู้หญิงมาก่อนหน้านี้แล้วหนูมีความสงสัย ค่ะว่า ในระหว่างที่หนูไม่อยู่เขาไปอยู่กับใคร พอ หนูมาเจอเขาหนูก็เลย เข้าไปดูในโทรศัพท์ค่ะ พอดูในโทรศัพท์หนูก็เลยเจอหลักฐานหลายๆอย่าง ค่ะ รวมไปถึงไฟล์ที่หลุดออกไปด้วย ค่ะ ว่า ความจริงแล้ว ตอนที่ ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาตอนนั้นคือเขาก็มี ความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยค่ะ
เราส่งให้ใครให้ให้ใครคะมันหลุดออกไป
ณณตอนนั้นน่ะหนูส่งไปให้ทางทางเพื่อนค่ะเพื่อเพื่อระบายในสิ่งที่หนูเจอมา ว่า หนู โดนนอกใจ หนูโดนหักหลังหนูเสียใจ เพราะว่าเขา เขาเขาทำเหมือนว่าเขาจริงจังกับหนูทุกอย่างค่ะหนูได้ไปพบที่บ้านเขารู้จักครอบครัวเขา หลายๆอย่างทำให้หนูรู้สึกว่ามันน่าจะจริงจังกันระดับหนึ่ง แต่ พอหนูไม่อยู่แค่แป๊บเดียวค่ะหมายถึงหนูไปอยู่ต่างประเทศแค่แป๊บเดียวแล้วหนูกลับมาแล้วหนูมาเจอว่า ในโทรศัพท์ มีการ เอ่อถ่าย ถ่าย
ครับ
อืมอืม
คลิปเกิดขึ้นค่ะ
ครับครับ
หนูถึงได้ส่งทุกอย่างมาในโทรศัพท์หนู ใช่ค่ะแล้วหนูก็หนูก็เจอว่ามันมันมันก็ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายคนเดียวมันยังมีคนอื่นแล้วก็มีตัวหนูด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะสักช่วงหนึ่งแล้วค่ะ ตรงตรงตรงไทม์ไลน์หนูหนูไม่แน่ใจเลยค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะก็อย่างนี้ผมฝากนี้แล้วกันคือวันนี้ที่มาเนอะก็ผมไม่ได้ เข้าข้างคนผิดหรือจะให้ผิดเป็นถูกนะครับวันนี้ น้องเขาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยวเราหาหาเวลาหาโอกาสให้น้องเขาได้เจอกับทางฝั่งของคนที่เขาเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะนัดไป นะครับก็อยากให้ให้ได้
หรือเปล่าค่ะเพราะอย่างอย่างที่หนูคิดมาตอนแรกก็คือ ทำไมเขาถึงไม่ได้ลบทั้งทั้งที่ฝ่ายน้องผู้หญิงที่เสียหายบอกให้ลบแล้ว ทำไมเขาถึงยังไม่ลบจนกระทั่งมาเจอหนูที่เป็นแฟนใหม่ แล้วหนูก็ไปเจอ ไปเจอคลิปนั้นนะคะ อืมคือจริงๆมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เขาควรจะลบไปตั้งนานแล้วแต่เขาไม่ลบ แล้วเราที่เป็นแฟนใหม่แล้วเราไปเจอแบบนั้นมันไม่มีใครรับได้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับ น้องที่เขาเสียหายไหม
ก็ อยากขอโทษน้องที่เสียหาย ด้วยความจริงใจค่ะแล้วก็สิ่งที่หนูทำไป หนูทำไปเพราะหนู ขาดความยั้งคิดแล้วก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบของหนูที่ หนูเองก็เสียใจผิดหวัง หนูหนูรู้ค่ะว่า ว่าจริงๆแล้วมันควรจะจบที่ความสัมพันธ์ของเรากับผู้ชายเพราะว่า ผู้ชายเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจแต่ว่า หนูก็กลับไปทำร้ายอีกคนนึงซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแล้วเขาต้องมา เขาต้องมา เสียหายเพราะหนู หนูก็ยินดีที่จะเยียวยาเขาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ ในส่วนของ เรื่องคดีความที่หนูมีไฟล์แล้วหนูก็เผยแพร่ออกไปอะค่ะ ถ้า หนูจะต้องอยู่ในกระบวนการในการดำเนินคดีตามกฎหมายหนูก็ยอมรับผิดในทุกๆอย่างที่หนูทำค่ะ หนูขอโทษน้องด้วยจริงๆค่ะ
เขามาจูบหน้าผากก่อนค่ะ ตอนนั้นเป็นต่อหน้าคนทั้งกองเลยค่ะ นั่งอยู่บนโซฟาค่ะ แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า แล้วเขาก็โน้มตัวมาจูบที่ไหล่หนูค่ะ แล้ว พอหนูหันไปเขาก็ถามว่ารักพ่อไหม ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเลยแรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็น เป็นคุณแม่ หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีค่ะ
เป็นเรื่องบันเทิงหลังมีการแฉวงการบันเทิงเพราะสามนักแสดงรวมตัวกันแจ้งจับอดีตผู้จัดการดาราดังทำอนาจารคุกคามทางเพศแฉพฤติกรรมทั้งกอดจูบหึงเข้าฉากเลิฟซีนนักแสดงชายจนดาราในสังกัดพากันผวาแห่กันยกเลิกสัญญาเพียบเรื่องนี้มีการแฉเปิดชื่ออดีตผู้จัดการดังผ่านเพจอีกี้จูบุจูบุว่าคนนี้เป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวของพิธีกรดังแมทธิวดีนชื่อว่าซอโซ่และอยู่ในวงการบันเทิงมานานชอบแทนตัวเองว่าพ่อและอยู่กับแก๊งเดียวกันกับโน้ตหรือนางสาวชาคริยาสมุทรคีรีอดีตผู้จัดการของสามดาราดังลิเดียพลอยเชอร์มานแอรินที่ดาราดังประกาศปลดการเป็นผู้จัดการส่วนตัวด่วนในเวลาไล่เลี่ยกันล่าสุดกันจอมพลังและผู้เสียหายไข่มุกพราวและไมฮาเร็มจากผู้เสียหายเบื้องต้นประมาณเจ็ดคนเผยกับสื่อว่าถูกคุกคามทางเพศด้วยการจับเนื้อต้องตัวลักษณะการลูบต้นขามีบางคนถูกดึงไปจูบไปกอดส่วนในเรื่องของการทำงานก็จะใช้มือไปสัมผัสบริเวณหน้าอกของน้องๆผู้เสียหายหนักสุดคือจูบซึ่งนักแสดงบางคนได้มีการขอยกเลิกสัญญาพร้อมระบุว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศซึ่งผู้จัดการรายนี้ยอมรับแต่มีการบอกว่าผู้เสียหายยินยอมทำให้กลุ่มผู้เสียหายรู้สึกไม่ปลอดภัยและอาจถูกสังคมมองไม่ดีจึงตัดสินใจรวมตัวกันมาแจ้งความ
เอ่อมีการจับขอจับมือค่ะ ตอนอยู่บนรถ แล้วก็ขอกอดตอนอยู่บนรถค่ะ ตอนที่อยู่ด้วยกันสองคน ซึ่งหนูก็ถามเขาว่า เอ่อ จับทำไมหรอกอดทำไมหรอเขาก็บอกว่า อืมเขาก็ไม่พูดอะไรค่ะแล้วหนูก็บอกว่าก็กอดไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าก็มันไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นมีคนอยู่เยอะแต่เวลาที่ไปที่บ้านเขาอะค่ะเขาก็
อืม
เอ่อ ตอนนั้นหนูพาพี่ชายไปด้วย
อืม
แล้วเวลาที่พี่ชายหนูเข้าห้องน้ำอะค่ะเขาก็จะดึงหนูไปกอดแล้วก็ไปจับมือค่ะหนูจะมีการเวิร์กช็อปกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการกอดกันอะไรกันปกติเพราะว่าเราเล่นเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าแบบเออเห็นละเลือดขึ้นหน้าเลยตาขึ้นแบบเหมือนร้อนขึ้นหน้าเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้หนูไป
อืม
ทานข้าวกับเพื่อนนักแสดง
อืม
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครรู้ที่อยู่ของหนู เอ่อแล้วก็ไม่อนุญาตให้ฟอร์กับนักแสดงชายท่านอื่นอ๋อแล้วก็มีจูบไหล่ตอนที่อยู่ในกองถ่ายค่ะคือ
อืม โอ้ อืม
เอ่อเขามาจูบหน้าผากก่อนค่ะตอนนั้นเป็นต่อหน้าคนทั้งกองเลยค่ะมีมีคนในกองเห็นอยู่แล้วก็เอ่อหนูก็นั่งอยู่บนโซฟาค่ะแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า
โอ้ อืม
แล้วเขาก็โน้มตัวมาจูบที่ไหล่หนูค่ะแล้ว
อืม
พอหนูหันไปเขาก็ถามว่ารักพ่อไหม
อืม
ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเลยแรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็น
แอล จีบีที
เป็นคุณแม่
อืม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะพอ
อืม
พอวันที่มาเจอเขาครั้งแรกค่ะเขาก็พาแฟนเขามาด้วย
อืม
หนูก็เลยอ๋อเป็นผู้ชายแต่เขามีแฟนไงหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะอันตรายอะไรขนาดนั้นหลังจากฉีกสัญญาแล้วก็มีครั้งล่าสุดที่คุยกันก็คือวันที่งานกาล่างานภาพยนตร์ผู้เช่าค่ะ
อืม
เอ่อวันนั้นเขาเหมือนเดินมาทัก เหมือนทักพี่พาว่าแบบ เอ่อจะด่าทีเดียวเลยแล้วก็พูดประมาณว่าก็ขอให้มึงไปได้ดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูรู้สึกว่าการที่เขาพูดแบบนั้นนะคือเขาไม่ยอมรับเลยว่าเขาทำอะไรผิดไปแล้วเหมือนเขาไม่ได้สำนึกอย่างที่เขาพูดอะค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาขอโอกาสพวกเราแล้วแล้วเราก็ให้โอกาสเขาแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายังมาพูดแบบนี้กับเด็กอีกอะ หนูก็เลยรู้สึกว่ามัน มันยอมกันไม่ได้ละ
อันนี้คือมันเป็นแผลใจให้กับเราแล้วก็เพื่อนๆเลยไหมคะ
เป็นเป็นแผลใจมากค่ะ
อืม
เป็นแผลใจมากๆเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีค่ะ
อืม คือไหนๆวันนี้มันก็เป็นข่าวแล้วเนอะนะก็ถือว่าผมเข้ามาช่วยเรื่องนี้แล้วนะก็ให้ทุกคนแล้วกันใครที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะท่านก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะทางผมเนี่ยก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับเพราะวันนี้น้องๆเนี่ยเขารวมตัวมากันถึงเจ็ดคนแล้วนะครับก็ถ้ามีใครนะที่เจอพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้แล้วต้องการความช่วยเหลือท่านทักมาแล้วกันเราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับนะถ้าสมมุติท่านไม่อยากจะดำเนินคดีรู้สึกว่ามันเนิ่นนานไปท่านก็สามารถมาเป็นพยานช่วยน้องๆได้นะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับเวลานี้คือ ไหนๆมันมีโอกาสแล้วนะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านให้ความสนใจทางเจ้าที่ตำรวจทางท่านผู้กำกับมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นการปรามหรือว่าไม่ให้เกิดพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกไม่ใช่แค่เขาหมายถึงคนอื่นๆด้วย
ก็คือตอนแรกเราก็เชื่อสุดหัวใจรักมาก แต่ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจับโป๊ะเขาได้ว่าเขาอะหลอกลวงบิดเบือน ขนาดตัวเราเองที่ทำงานอย่างทุ่มเทกายใจ เรายังโดนเขาจัดการอย่างอย่างเหี้ยมโหด อันเนี้ยเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมเหรอคะ คือคนเรารักษาศีลห้ายังไม่ครบ อย่าไปมีหน้าสอนธรรมใครเลยค่ะ เอาตัวเองกันให้รอดก่อนเถอะ สอนกันเองในบ้านน่ะพอละ
เป็นเรื่องหลังต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งพาอดีตแอดมินตาสว่างเปิดโปงเบื้องหลังคนบงการกลุ่มเชื่อมจิตล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งพานางสาวเพลินนามสมมุติอดีตแอดมินกลุ่มเชื่อมจิตเดินทางมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทางช่องแปดโดยทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนางสาวเพลินเผยว่าตนทำหน้าที่เป็นแอดมินให้กลุ่มเชื่อมจิตนานกว่าสามปีโดยตนเห็นเด็กชายวัยแปดขวบขณะเผยแพร่คำสอนในแอปพลิเคชันหนึ่งจึงสนใจขอเข้าไปร่วมศึกษาธรรมก่อนจะผันตัวเป็นแอดมินตอนแรกตนชื่นชอบและรักน้องมากแต่ระยะหลังน้องมีพฤติกรรมก้าวร้าวและให้ทำบางครั้งมันไม่เป็นความจริงและสิ่งสุดท้ายที่ทำให้ลาออกเพราะตนถูกน้องทำร้ายร่างกายเวลาทำอะไรให้ไม่ถูกใจไม่ใช่แค่ตนคนเดียวที่ถูกทำร้ายร่างกายแต่มีแอดมินและคนในกลุ่มก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยแต่ก็ทำให้ด้วยความเต็มใจซึ่งเวลาที่น้องมีพฤติกรรมก้าวร้าวผู้เป็นแม่ก็จะพาน้องไปคุยในห้องกันลำพังเชื่อว่าเป็นการพาไปปรับทัศนคติอย่างไรก็ตามขณะที่ตนลาออกมาแล้วผู้เป็นแม่ยังพูดให้ร้ายตนและโน้มน้าวให้แอดมินคนอื่นบล็อกและขาดการติดต่อกันไปขณะที่ประเด็นเรื่องการฟอกเงินต้นอ้อเผยว่าตอนแรกมีเพจเดียวชื่อว่านิรมิตเทวาจุติแต่มีการแยกเพจออกไปแต่ทีมงานเดียวกันโดยเป็นการเปิดรับบริจาคเพื่อมาซื้อที่ดินในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นชื่อของคนในครอบครัวแต่ที่ดินจากราคาประเมินและมูลค่าซื้อต่างกันถึงสามสิบเท่าจึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการฟอกเงินหรือไม่เนื่องจากเป็นที่ดินกันดารแต่มีมูลค่าสูง
ก็เริ่มแรกก็คือเห็นเห็นน้องใน TikTok นะคะ แล้วน้องก็สอนธรรมที่แบบเราเข้าใจ แล้วเราก็เคยดูหนังพระพุทธเจ้าศาสดาโลก ซึ่งมันเหมือนกันนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย น่าจะจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลักอ้างอิงก่อนเนาะ ก็เลยสนใจ เราก็เลยพยายามสืบเสาะว่ากลุ่มเขาอ่ะมีที่ไหนบ้าง แล้วก็เลยสืบไปว่าเออเขามี Open Chat ก็เลยขอเข้าไปร่วมอะค่ะ เพื่อจะศึกษาธรรมแล้วก็ต่อยอดการปฏิบัติในการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน แต่ก็ไม่เคยมีน้องมาตอบให้นะ จะเป็นแอดมินคนอื่นมาตอบให้ การที่เป็นแอดมินก็คือมีการหลายหลายเดือนอยู่ เพราะว่ามีการสร้างผลงานจากการที่เราไปโจมตีคู่ต่อสู้ มีคนมาว่าหรือว่าไม่เชื่อในตัวน้อง หรือต่อต้าน คือใครก็ช่างอะถ้าต่อต้านอะจะต้องโดนถล่มเละ
Report อย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่รายงาน report แล้วก็ให้แคปหลักฐานมาให้ดูในกลุ่ม ก็คือตอนแรกเราก็เชื่อสุดหัวใจรักมาก แต่ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจับโป๊ะเขาได้ ว่าเขาอะหลอกลวงบิดเบือน ขนาดตัวเราเองที่ทำงานอย่างทุ่มเทกายใจ เรายังโดนเขาจัดการอย่างอย่างเหี้ยมโหด ใส่ร้ายป้ายสีเรา อันเนี้ยเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมเหรอคะ นี่เหรอคะผู้ที่จะนำคนมาบรรลุ ให้ถึงจุดหลุดพ้น มันไม่ใช่หรอกค่ะ อันเนี้ยคือโป๊ะโป๊ะสุดท้ายนี่แหละค่ะที่รู้เลย คือคนเรารักษาศีลห้ายังไม่ครบ อย่าไปมีหน้าสอนธรรมใครเลยค่ะ เอาตัวเองกันให้รอดก่อนเถอะ สอนกันเองในบ้านอ่ะพอละ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มอ่ะ ถ้าไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีจิตที่แบบมีปัญญาพิจารณาก็จะเชื่อหมดอ่ะ เชื่อทุกอย่าง เพราะทุกอย่างแม่จะบอกว่าน้องบอก น้องบอกมา แต่เวลาเรามีการประชุมหรืออะไรเนี่ย น้องก็จะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมาย สั้นๆ แล้วก็หนีไปวิ่งไปตามประสาเด็ก ก็คือน้องก็มีพฤติกรรมเหมือนเด็กที่แบบออกแนวแบบรุนแรงก้าวร้าวเนาะ เพราะว่าเขาตีเขาตีน้องเพลินอย่างที่เห็นในคลิปนะ เขาใช้มีดดาบตีนั่นน่ะ ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงแล้ว เพราะเขาตีเจ็บ แล้วตีไม่ได้ตีแต่ในสื่อที่เห็นนะ ตอนที่ทำเวิร์กช็อปอ่ะเขาก็ตีอยู่ในห้องพักก่อนหน้านี้แล้ว เออคนอื่นอ่ะเขาอาจจะเต็มใจทุบตี เพราะเขาคิดว่าเขามีความเชื่อว่าการทุบตีคือการรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็น หรือไม่ก็ต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างที่ทุบตี แต่สำหรับเพลินเองอ่ะไม่คิดอย่างนั้น เพราะเพลินเป็นคนปกติ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ต้องมามีนัยยะ คือตีก็รู้สึกเจ็บก็แค่นั้นเอง
อ่าตอนแรกเขาจะมีกลุ่มเดียวเพจเดียวก็คือนิรมิต แล้วก็แยกออกไปก็เอาคนทำงานในกลุ่มนิรมิตเนี่ยแยกออกไปเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คืออีกเพจอ่าอะไรนะพุทธะ
อืม
อ่าแล้วก็แต่เป็นคนเดียวกลุ่มเดียวกันที่ทำงานเพื่อจะให้ไอ้กลุ่มพุทธะเนี่ยนะคะเปิดรับบริจาคอ่าเพื่อไม่ให้เรื่องการเงินเชื่อมโยงของของคุณแม่แต่ใช้ชื่อคุณหมอเนี่ยเปิดรับบริจาคแล้วมีการนำเงินบริจาคมาซื้อที่ดินของครอบครัวเขานะที่ดินเนี่ยพี่อ้อมไม่ทราบหรอกเป็นชื่อแม่หรือชื่อพ่อแต่เป็นชื่อคนในครอบครัวแน่นอนแล้วที่ดินเนี่ยจากราคาประเมินกับกับขนาดที่ดินเนี่ยมันต่างกันละสามสิบเท่าซึ่งมันเยอะมากซึ่งพี่อ้อก็คุยกับนักกฎหมายหลายๆท่านว่ามันอาจจะเกี่ยวโยงกับการฟอกเงินหรือเปล่านะคะที่ดินราคาประเมินแค่ สองแสนห้าหมื่น เต็มที่เราขายขึ้นอ่ะคุณจะขายหลักล้านก็ไม่น่าเกลียดราคาไร่หนึ่งนะคะแต่มันดีดขึ้นไป หกเจ็ด ล้านที่อยู่กันดารนะคะไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้ติดถนนใหญ่ไม่ได้มีแหล่งชุมชนอะไรเลยอันเนี้ยคุยกันกับทนายเปียกแล้วว่าเดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องตรวจสอบอีกก็ต้องให้ตำรวจเขาเป็นคนไปไปดูเรื่องนี้อีกทีนึงว่ามีการฟอกเงินหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจของเขานะคะสรรพากรก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันเอาทุกทางอะเอาตอนนี้เอาทุกทางเลย
ส่วนเรื่องคดีความหลังจากไปแจ้งความดำเนินคดีขณะนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วแต่ตอนนี้ตนไม่สามารถพูดได้และอาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอให้รอติดตามเชื่อว่าเรื่องนี้กำลังจะจบแล้ว